แล้วเขาก็ จะเอาไอ้นโยบาย 10,000 บาทเนี่ยซึ่งต้องใช้เงินทั้งหมด
ผมเนี่ยแหละครับ
500,000 ล้าน
ครับพี่เต๋าผมนี่แหละครับ
ออกมา แล้ว
<chuckles>
ประเด็นก็คือจะเอาเงินจากไหน และ ผมอ่านในข่าวเนี่ย ทางสวก็มีคนตั้งประเด็นว่าจะซักเรื่องนี้
ครับ
ผมมีเรื่องแนะนำนิดนึงครับ คืออันที่หนึ่ง ในระยะสั้นเนี่ยก็หนีไม่พ้นแล้วครับที่จะต้องกู้ แล้ว แต่ที่เขาเพื่อไทยบอกจะได้คืนจากแวตเนี่ย โดยจะมีการหมุน6รอบ อันนี้ผมไม่มีนักวิชาการคนไหนเชื่อ เพราะฉะนั้นมันอาจจะได้คืนจากแวตเนี่ย สัก 7-8 หมื่นล้าน แต่ในที่ขาดเนี่ยผมแนะนำอยู่2เรื่อง เรื่องแรกก็คือให้ขายรัฐวิสาหกิจ เพราะมันเป็นการใช้เงินครั้งเดียวตามแนวเคนเชียน ขายปตท.เนี่ยครับ จะได้เงินกว่า 500,000 ล้านเอาไปทำอย่างอื่นได้อีก เสร็จแล้วยังได้ลดหนี้สาธารณะในส่วนที่เป็นหนี้ปตท.อีกล้านล้าน คืออีก 6-7% ของ GDP เปิดเพดานหนี้สาธารณะ กับมันมีเงินอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม ในเมืองไทยมีกองทุนต่างๆที่แฝงอยู่ในหน่วยงานราชการ รวมทั้งหมดแสนกว่ากองทุน โทษครับ100 กว่ากองทุนแสนกว่าล้านบาท เงินก้อนนี้มันถูกบริหารอย่างหนึ่งไม่มีประสิทธิภาพสองไม่ได้ใช้งานอย่างเต็มที่ไปรีฟอร์มมันซะ แล้วเอามาใช้ได้หลายหมื่นล้านเลยครับจริงๆแล้วเรียนเลยครับว่าไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ เพราะว่ามันเป็นการนโยบายที่ ถ้าภาษาเศรษฐศาสตร์เขาจะบอกว่าแก้ปัญหาที่ aggregate demand ซึ่งปัญหาของเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับ ปัญหาของประเทศไทยมันอยู่ที่ productivity ด้าน supply